คุณธนากร สิริวัฒนาเลิศ ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท ที เอ เอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด ตอกย้ำความเป็นผู้นำนวัตกรรมฉนวนกันความร้อน ที่มีคุณภาพรักโลกแบบครบวงจร รายแรกของไทย เปิดตัว TECO PU โฟม ฉนวนกันความร้อนนวัตกรรมใหม่ ที่คิดค้นวิจัยพัฒนา และทดสอบตามมาตรฐานสากล จากศูนย์การทดสอบที่ได้รับการยอมรับทั้งภายในและต่างประเทศ เพื่อคนไทย ในงาน The Future of Sustainable Construction อี เอส จี and Net Zero Material
ตัวเนี่ยต้องยอมรับว่ามันจะมีปล่อยสารพิษเข้าสู่ชั้นบรรยากาศครับ แต่ว่าตัว TECO PU โฟม ของเราตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาพื้นฐานจุดพื้นฐานของเราเนี่ยคือเราต้องการที่จะพัฒนาฉนวนกันความร้อนสำหรับหลังคาเอง หรือวัสดุก่อสร้างเองเนี่ยให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคำว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคืออะไรครับ คือสิ่งตัวเนี้ยมันมีข้อดีคือมันจะไม่ปล่อยสาร ซี เอฟ ซี สู่ชั้นบรรยากาศครับ สาร ซี เอฟ ซี หน้าที่ของมันคืออะไร หน้าที่ของมันคือมันจะทำลายชั้นโอโซนครับ การทำลายชั้นโอโซนเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรบ้าง ข้อเสียคือที่เราเห็นเนี่ยแหละครับคือโลกร้อนครับทำให้บรรยากาศในโลกนี้มันเปลี่ยนไป